กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาหน้าหม่ำเนาะค่ะเนาะหน้าหม่ำมันฝันเห็นผีบ้าค่ะท่านผู้ชม ป้าโตมาเลยผมยาวปึกสึก มาหาร้านกำลังจัดงานวันเกิดผีบ้าผันย่างเขามาหาค่ะท่านผู้ชม มาขอกินเหล้า แล้วก็บอกเลขหน้าหม่ำเป็นเลขสามโตหางเดียวโคโลเลยค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับหน้าหม่ำพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้าหม่ำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหม่ำสวัสดีค่ะ
ครับผมน้าหม่ำนี่เพิ่นก็ตายแล้วฟื้นเด้ครับ เอฟ ซี เนาะ นอนป่วยติดเตียงมาจักเดือนก่อนน้าหม่ำ
อยู่เกือบสามเดือนครับ
เกือบสามเดือนโอ้ยครับท่านผู้ชมเนาะลุกบ่ได้เห็นนรกเห็นสวรรค์เนาะ
แม่นครับฝันก็สิฟื้นนั่นฝันเห็น ผู้เพิ่นเสียนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่กับอ้ายน้องครับ
อืม
เพิ่นพาไปเที่ยวเมืองสวรรค์
ครับผม เห็นหยังในเมืองสวรรค์เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อย
เห็นเป็นแบบบ้านทรงไทยบ้านกระต๊อบหลังน้อยๆครับเรียงกันอยู่ครับ
เรียงกันอยู่เลย
ครับ
ครับผม
เป็นบ้านมุงแบบไปจากนะครับ
อืม
บ้านแบบโบราณบ้านกระต๊อบ เป็นเพิงหลังน้อยๆครับ
ครับ โอ้ยนั่นล่ะเขา
ในความฝันครับเพิ่นพาไปเลาะเบิ่งอันนี้หม้องเพิ่นอยู่นะครับ
ในความ อืมนี่ล่ะจิตเราออกเนาะ
แม่นครับ เพราะอันนี้ ฝันไปอันนอกจิตเนาะครับคนมันนอนอืม
นอนตีงคิงบ่ได้เลยบ่ครับนี่
ครับ นอนติดเตียงอยู่สองเดือนกับสามเดือนครับ
ครับผมตีงได้แต่ตา
ตีไงแต่ตาครับ
<laughs> ครับผม
ปากก็บ่ค่อยอันนั้น
อืม
นี่แต่เงือกคอยามอันนั้นแม่มาป้อนข้าวแต่กี้ตอนแม่เพิ่นบ่ได้เสียนะครับ
ครับผม
ผมฟื้นมาแม่เพิ่นก็เสียเออ
ครับ
เสียมาก็สองสามปีแล้วครับ
โอ้ครับน้ำมันฟื้นมาบ่พอคาวแม่เสียทันทีเนาะ
อืม ครับ
โอ้ก็ขอแสดงความเสียใจนำหลายๆ นั่นล่ะครับเขาเรียกว่าหมู่บ้านผีน้ำม่ำ
ครับ
หมู่บ้านผี
จั่งว่า ผมบ่ทันถึงอ่าอายุขัยบ่เพิ่นเอามาส่งครับ
บ่บ่ แม่นเพิ่นเอามาส่งบ่ถึงคาวถึงคาดเนาะ
แม่นครับ
เอาบาดนี้อันเลขนี่อัน จั่งใดก็ครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
โอ้ เหมือนเด็กน้อยมันจัดงานวันเกิดอยู่นี่ล่ะครับบ้านนี่ล่ะครับ บริเวณบ้านนี่ครับ
ครับผม
อันนี้
บ้านน้าม่ำนี่เนาะ
ครับ มันพากันจัดงานแบบมีผีบ้าผู้หนึ่งครับย่างมานี่ครับ
ครับ
แว่มาคือจั่งรู้จักกันนี่ครับมาขอกินเหล้ากินกับอันนี้ของกับเด็กน้อยนะครับ
อืมผีบ้ามาแต่ไสล่ะครับน้าม่ำ
ก็บ่รู้คือกันครับบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาทั้งหนวดทั้งเคราครับ
บ่เห็น โอ้ปึกซึกมาเลย
แม่นครับ
อืมครับผม
ก็อันนี้ว่า กินแล้วก็เลยถามว่าเออ มีเลขอยู่บ่มันว่ามีอยู่ในมันบ่
ครับผม
เว้าอ๋อผีบ้าบอกเลขผมว่า
ครับ
เออตัวใดเลยว่ามันว่าหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
ครับ
ครับผม
อ้าวผีบ้าเออเลยว่าเออถ้าถูกเดี๋ยวเอ่อสิซื้อเสื้อผ้าให้ใส่งามๆแม่นครับใส่แต่กางเกง
อืมป๋าโตมาเลยบ่ครับนี่ อืม ใส่แต่กางเกงโอ้ยครับท่านผู้ชมหนึ่ง
คนบ่แม่นคนขี้ร้ายเดะคนก็คนหน้าตาใคอยู่ครับ
ป๋าโตผมยาวปึกซึกหนวดเข้าเต็ม
ครับ แม่นครับ
เกิบบ่ใส่อีก
เกิบบ่ใส่ครับ
โอ้ครับผมพี่บ้าท่อนตัวเนาะครับ
ครับก็คือจั่งคนแบบคนดีดีล่ะไปเสพยาหรือไปกินเหล้าเลยเสียเส้นไปว่าจักผมว่า
อืมครับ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 
จั่งว่าฮ้วยเพิ่นมาให้โชคบ่
หนึ่งสี่ห้า ครับร้านจัดงานวันเกิดอายุจักปีครับน้าหม่ำ
นี่ล่ะครับเขายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่ครับ
ยี่สิบเอ็ดอย่างยี่สิบสองเนาะ
ครับ
ครับผมบ้านเลขที่จัดงานวันเกิด
สามสามแปดครับ
สามสามแปดหลังไหนครับน้าหม่ำ
หลังนี่แหละครับหลังใหญ่สองชั้นสูงๆนี่ครับ
โอ้หลังสองสามนี่เนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้บ้านน้าหม่ำครับนี่หลังหลังปูนนี่ครับ
ครับ
หลังปูนนี่เป็นบ้านน้าหม่ำตัวนั้นเป็นของของของน้องบ่ครับ
ของร้านครับของน้องครับ
โอ้ของน้องสาวเนาะ
ครับ
ครับผมครับบ้านเลขที่สามสามแปด
ครับ
แต่ผีบ้าเพิ่นมาบอกตรงๆแล้วล่ะครับ
เออ แม่นครับ
อืมครับผม
หนึ่งสี่ห้าครับเพิ่นเนี่ย
หนึ่งสี่ห้าเลย
ครับ
ครับผมเอ้าขอบคุณน้าหม่ำได้หลายครับ
ครับ
ที่ให้แนวทาง เอฟ ซี เด็ดๆงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ
ครับผม
เดี๋ยว เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิเขียนตัวเลขไว้ให้จดอีกครั้งหนึ่งครับครับขอบคุณที่หลายครับน้าหม่ำสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมครับผม
ครับผม
น้ำหม่ำขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของพี่หม่ำกับท่านผู้ชม ฝันเห็นผีบ้ามาหาในงานวันเกิดของหลาน อายุหลานก็อายุยี่สิบเอ็ดปี จัดงานอยู่บ้านเลขที่สามสามแปดค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ผีบ้ามาบอกเลขอยากกินเหล้ามาบอกเลขหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าค่ะท่านผู้ชมก็ตัดหน้าตัดหลังเลนเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มิโชคมิลาภกับพี่หม่ำประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้จบโชคมันมานเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมระทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ